ในเมื่อมีคนตะโกนขึ้นมา เช่นนั้นเราจะไปพบพวกเขา ถึงอย่างไร ครูอยากรู้ว่าสภาพของพวกเขาเป็นยังไง ที่ถูกเด็กผู้หญิงอัดแล้วส่งเข้าโรงพยาบาล
นี่ ถ้าโรงเรียนของนายไม่มีใครรับผิดชอบในเรื่องนี้ เราจะแจ้งตำรวจ
ฉันเป็นครูของพวกเขา และฉันจะดูแลเรื่องนี้เอง พวกนายเป็นนักเรียนจากโรงเรียนมัธยมเทียนฟางที่ถูกเด็กผู้หญิงอัดแล้วส่งเข้าโรงพยาบาลใช่ไหม เวรเอ้ย
ฉันอยากทำให้เขาผิดหวังจริงๆ แต่ฉันไม่สามารถปฏิเสธได้อย่างสิ้นเชิง เวรเอ้ย อาจารย์คนนี้ใส่เสื้อผ้าโทรมๆ เขาดูไม่เหมือนคนมีเงิน ในเมื่อเขาเป็นคนยากจน มันก็ง่ายที่จะรับมือ นายดูน่าสงสารจังนะ และนักเรียนที่นายพามาก็เป็นพวกอันธพาล นายรู้ไหม ฉันบาดเจ็บแค่ไหน ไม่รู้หรอว่าพ่อฉันเป็นใคร
นายยังหายใจสะดวก แล้วยังมาด่าฉันโดยไม่หยุดหายใจ ฉันไม่คิดว่านายบาดเจ็บนะ เป็นไปได้ไหม ว่าสมองของนายมีปัญหา
นาย ฮ่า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  ฉันขอเตือนนาย ถ้านายไม่ให้คำตอบที่ดีกับฉันในเรื่องนี้ ตอนนั้นฉันจะไปเจอนายที่กระทรวงศึกษาธิการ
ใจเย็นๆ พ่อหนุ่ม ฉันยังไม่รู้รูปการของนายเลย ทำไมนายไม่พูดถึงมันล่ะ
น้อย ตั้งใจฟังนะ ฉันชื่อชิวหลิงเทียน และพ่อของฉันเป็นผู้จัดการและผู้ถือหุ้นในองค์กรระหว่างประเทศเทียนฟาง ลูกพี่ลูกน้องของฉันตอนนี้เป็นประธานขององค์กรระหว่างประเทศเทียนฟาง
ที่แท้ก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของฉิวหลิงหยุน มันจะเป็นการแสดงที่เล่นใหญ่ที่จะพูดในขั้นต่อไป
ตอนนี้ นายรู้แล้วว่าฉันเป็นใคร ถ้านายไม่จ่ายมาให้ฉันหนึ่งล้าน ฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
ล้านหนึ่งเหรอ มันเป็นการกรรโชกกันชัดๆ ปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายเถอะ ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม นายเป็นคนเริ่มก่อน
ใครเป็นพยานว่าเราเริ่มก่อนล่ะ ใครจะรู้ว่าใครลงมือก่อน สองล้าน หรือจะให้เราเห็นนายลงหนังสือพิมพ์พรุ่งนี้
เฮาเจี๋ย เร็วเข้า มากินนี่เถอะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ